สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อุด <laughs> วันนี้เราก็ได้ของขวัญปีใหม่มาแล้ว
เป็นอะไรเอ่ยคะ
เป็นเลโก้
เป็นเลโก้ เลโก้คิตตี้ แล้วก็ตอนนั้นคืออะไรเอ่ย
น้องดัก
น้องดัก หนูคิดว่าหนูจะต่อเสร็จภายนานไหมใช้เวลานานไหม
ประมาณ อ่า
ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเรียนไปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
หนูจะใช้เวลาว่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้น อ่า มีเวลาค่อยไปต่อนะคะ เลโก้
ตอนนี้ต้องเรียนอยู่
เรียนก็ ตอนนี้เรียนมีมีงานก็ทำไปก่อน โอเคไหม สัญญานะว่าจะไม่มัวแต่ต่อเลโก้
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนต่อไป
หนึ่งทุ่มเอง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มต่อเลโก้อันนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ต่อเลโก้ที่ห้ามกราค
ไหนดูดิ เป็นตัวดักใช่ไหม
ม ใช่แล้วเป็นตัวดักสีชมพู
ไหนลองแกะดูซิมันเป็นยังไง
ไม่มีกรรไกร <laughs> ลืมเอากรรไกรมา ไม่เป็นไร โอ้
ไหนมันจะมีอะไรก่อนนั่นน่ะ แบบใช่ไหมคะ
แบบ
ไหนลองกางออกมาดูซิแบบอะ
แบบ ชุบ ชุบ
โอ้โห
อีกชั้น อีกชั้น โอ้
โอ้โห
อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แล้วก็ แบบที่สอง
โอเค
อันนี้
แล้วอันนี้ก็คือตัวสำคัญเลยใช่ไหม ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
โอ้โห
สองอัน และก็การ์ดที่อ่านไม่ออกเลย
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนแล้วก็อ่านไม่ออกเลยสักนิดนะคะ
โอเค วันนี้เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค เริ่มแกะแล้วนะคะ โอ้โห ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไหวไหมเนี่ยเธอ ไหวไหม
<laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวสู้ๆไหม
สู้ๆสี่ห้า
นี่ก็คือขั้นตอนการแยกนะคะ มันเล็กมากเลย มันเล็กมากเลย ทับทิมจะต้องแยก แยกจากกองใหญ่นะคะ
เยอะมาก
เออ แยกจากกองใหญ่ แล้วก็มาแยกแบบว่า เอ่อ ตาม ตามของแต่ละตัวของมันเลยอะค่ะ แยกออกมาว่า เออ ตัวนี้มันเป็นตัวไหน ตัวไหนอะค่ะ โอ้โห เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยมากเลย
<laughs> สู้ๆนะ ตื่นเช้ามาก็เอาเลยเหรอคน
ใช่แล้ว
ฮะ ไหนดูดิเมื่อคืนทำไว้ โอ้เยอะอยู่ สู้ๆนะ นี่นางจัด เรียงตาม ลักษณะรูปที่จะขึ้นนะคะ คุณแม่ก็สละเอากล่องแซนกล่องน้ำสลัดนะคะ มาให้เลย
ต่อตอนนี้ต่อได้แค่นี้เองค่ะ ที่จริงต่อได้เยอะมากแล้วแต่ว่า
แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรคุณ
มัน มันไม่เป็นตามแบบเลย
อ๋อ มันไม่เป็นตามแบบใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็วางไว้อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันมี เยอะมาก เดี๋ยวมาดู เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ อันดับเท่าไหร่แล้วคุณ ไหนดูซิ
อันดับ สิบเก้า
สิบเก้าแล้วไหน
โอ้ โอ้
สิบเก้าแล้วนะ ไปไวมาก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ตื่นเช้ามาก็
เล่น
เลโก้ นอน นอนหลับก็ฝันถึง
เลโก้
เพราะอะไรคะคุณ
เพราะว่า อยากทำให้มันเสร็จ
ไหนดูซิว่าถึงไหนละ นี่นะคะ เริ่มเป็นตัว บาปากก็มา ตาก็มา
ตากำลังจะมา
โอ้ใช้เวลาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะคุณ ห้าป่ะ
ใช่น่าจะห้าแหละ
คุณเร่งเยอะไปป่ะเนี่ย
<laughs>
ฮะ ความสุขมากเลยเหรอ
ความสุขมากแกะไปสามรอบ
แกะไปสามรอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่า
บอกปัญหาสิลูก
เพราะว่าอันแรก อันแรกหน้านี้
หน้านี้
โอ้ย หน้านี้ อันแรก หนูทำอันนี้ไม่ได้ ตรงนี้พอหนูต่อไป
อ๋อ ตอบผิดเหรอคะ
ถ้าไม่ใช่ค่ะ นี่หนูไม่ได้ต่อผิด หนูต่อถูกแล้ว แต่อันเนี้ยหนูใส่ไม่ได้ เพราะอะไรก็ไม่รู้ แล้วตอนที่สองหนูก็ทำไม่ได้อีกที แล้วตอนที่สาม
ตอนนี้หนูถึงขั้นตอน number อะไรแล้วคะลูก
แล้วตอนที่สามหนูก็ทำได้
อ่า
เรื่องจากนั้นก็พอมาขั้นตอนประมาณ เอ้ย แกะไปสี่อันสี่
สี่อันเลยค่ะ
แล้วพอมาถึงขั้นตอนหน้านี้
number
number number ประมาณ โอ้ย ผิดหน้า อันตรงนี้ number ประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ด คุณมีปัญหาอะไร
สิบเจ็ด
คุณมีปัญหาอะไร
แต่สิบ สิบหกกับสิบเจ็ด
เออ
สิบหกหนูต่อไม่ได้ หนูต่อมั่วมาก ส่วนสิบเจ็ด ที่สิบหกหนูต่อมั่วมาก
เออเออหนูก็เลยแกะอีกรอบนึง
สิบเจ็ดมันก็เลย ใช่
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้หนูถึง number อะไรละ ในชี้ตรงจุด number ที่หนูต่อสิ
ตอนนี้หนูถึง number นี้
สามสิบสองใช่ไหมคะ
สามสิบสองใช่ค่ะ
อ่า อีกกี่ number เนี่ย
หลายเลย
โอเค สู้ๆนะ ข้าวกลางวันก็จะกิน เลโก้ก็ห่วงต่อ มือมีอะไรคะ ในมือมีเลโก้
แล้วก็เลโก้
แล้วก็ ว้าว ใกล้แล้ว สู้ๆนะเธอ โอเคหมอ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปแอบดูกันนะคะว่า น้องต่อเลโก้ทั้งวันละ ทับทิมจะทำภารกิจสำเร็จไหม ฮัลโหล <laughs> เป็นไงคุณ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อุ้ย เสร็จจริงๆด้วยอะ
<laughs>
เป็นไงบ้างคะ
เอ่ม
มีเจอปัญหาอะไรบ้างคะกับเจ้า เจ้าเป็ดตัวเนี้ย
แกะบ่อยมากค่ะ
แกะบ่อยมาก
ตอนนี้เราแกะไปประมาณเจ็ดเฮ้ยหกรอบแล้วค่ะ
หกรอบ เหนื่อยไหมคุณ
เหนื่อยเกินจะทน <laughs> กล่องกล่อง
เหมือนกันไหมคะ เหมือนไหม
กล่อง กล่อง
เหมือนไหม ภารกิจตั้งแต่วันที่ห้าเนาะ ห้า หก เจ็ดแปด
ใช่
เก้า ห้าวัน
ห้าวันเลย
คุณเร่งเกินไปป่ะเนี่ย ฮะ
<laughs>
ฮะ
แล้วก็
ดีใจไหมอ่ะ
แม่แถมกรรไกรไว้ให้นะคะ
ไม่ทำกันไกลไม่ให้ไว้ตัด
ที่ต้องแถมเพราะว่าบางทีเราตอบผิดเราต้องแบบ
อืม
ตัดตรงประมาณตรงนี้แล้วก็
อ่าฮะ
ออกแรงนิดหนึ่งแค่นี้
ใช่ไหม มันเป็นตัวช่วยใช่ไหมคุณ
แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันมาแงะออก
โอ้ หลายอย่างเลยใช่ไหม
มัน มันจะได้ไม่เจ็บมือตรงนี้
อ๋อ ถึงว่าหนูใช้ไม้จิ้มฟันแม่เยอะมาก
<laughs> สี่อันน่ะ
สี่อันเลย
<laughs> หักมาอีกแล้ว หนูหนูแงะ
อ่า
หนูแงะมันก็เลยหัก
อ๋อ เสร็จแล้ว ไหนเอาไว้ใกล้ๆหน้าหน่อยสิ ดูสิ หน้าทับทิมกับเจ้าเป็ดน้อย โอเค บ๊ายบายหน่อยเร็วภารกิจสำเร็จแล้ว
เฮ้ย เหมือนผมมันนั้นเลย
เหมือนเลย ภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย